ซูเราะห์อัลอินชิกอกซูเราะห์อัลอินชิกอกเป็นซูเราะห์มักกียะห์มี 25 อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอินชิกอก ซูเราะห์อัลอินชิกอกเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่สาธยายถึงความน่ากลัวของวันกิยามะห์เช่นเดียวกับเรื่องของซูเราะห์มักกียะห์อื่นๆซึ่งกล่าวถึงหลักการอะกีดะห์อิสลามียะห์ ซูเราะห์ได้เริ่มกล่าวถึงภาพลักษณ์ของโลกอาคิเราะห์บางภาพโดยวาดภาพความปั่นป่วนที่จะเกิดขึ้นในจักรวาลขณะที่ยามอวสานเกิดขึ้น เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกและมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำเป็นต้องกระทำเช่นนั้น และเมื่อแผ่นดินถูกแผ่ให้กว้าง และมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมา และมันก็ว่างเปล่า และมันก็ได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมันจำเป็นต้องกระทำเช่นนั้น แล้วซูเราะห์ได้กล่าวถึงการสร้างมนุษย์ซึ่งเหนื่อยยากในการที่จะให้ได้มาซึ่งปัจจัยยังชีพและความเป็นอยู่ของเขาเพื่อนำไปเสนอในวันอาคิเราะห์สิ่งที่เขาปรารถนาไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่วความดีหรือความชั่วแล้วณที่นั่นจะมีการตอบแทนอย่างยุติธรรม โอ้มนุษย์เอ๋ยแท้จริงเจ้าต้องภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทนแล้วเจ้าจะพบพระองค์ส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องขวาของเขาเขาก็จะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดาย ซูเราะห์ได้กล่าวถึงท่าทีของพวกมุชริกีนที่มีต่ออัลกุรอานนี้ และได้สาบานว่าพวกเขาจะต้องพบกับความน่าหวาดกลัวและความยากลำบาก และว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับภยันตรายและความหวาดหวั่นในวันกิยามะห์นั้น ซึ่งทรัพย์สมบัติและลูกหลานจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่เขาเลย ข้าขอยืนยันการสาบานด้วยยามตะวันยอแสง และด้วยกลางคืนที่มันรวมให้ชุมนุมกัน และด้วยดวงจันทร์เมื่อมันเต็มดวง แน่นอนพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับสภาพหนึ่งหลังจากอีกสภาพหนึ่ง ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการกล่าวเตือนพวกมุชริกีนโดยที่พวกเขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งที่มีสัญญาณอันชัดแจ้งและหลักฐานอย่างชัดเจนและได้แจ้งข่าวแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดในนรกจะฮันนัม มีอะไรเกิดขึ้นแก่พวกเขาพวกเขาจึงไม่ศรัทธาและเมื่ออัลกุรอานได้ถูกอ่านให้พวกเขาฟังพวกเขาก็ไม่สุญูดแต่ตรงกันข้ามพวกเขาปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาไม่ยอมศรัทธาและอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเขาปิดบังไว้ ดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงแจ้งแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดนอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย สำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลการตอบแทนอย่างไม่มีสิ้นสุด
بسم الله الرحمن
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت.
เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออก และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมันและมันจำต้องกระทำเช่นนั้น และเมื่อแผ่นดินถูกให้แผ่กว้างและมันได้ปลดเปลื้องสิ่งที่อยู่ในมันออกมาและมันก็ว่างเปล่า
وأذنت لربها وحقت.
และมันได้เชื่อฟังพระเจ้าของมัน และมันจำต้องกระทำเช่นนั้น
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
โอ้มนุษย์เอ๋ยแท้จริงเจ้าต้องภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้าอย่างทรหดอดทน แล้วเจ้าจึงจะพบพระองค์
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
ส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องขวาของเขา เขาก็จะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดาย
وينقلب إلى أهله مسرورا.
และเขาจะกลับไปยังครอบครัวของเขาด้วยความดีใจ
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره
และส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องหลังของเขา
فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
แล้วเขาก็จะร้องเรียกหาความหายนะ และเขาจะเข้าไปในเปลวเพลิง
إنه كان في أهله مسرورا.
แท้จริงเขาในโลกดุนยาเคยร่าเริงอยู่กับครอบครัวของเขา
إنه ظن أن لن يحور.
แท้จริงเราคิดว่าเขาจะไม่กลับมาหาอัลลอฮ์อีกเป็นอันขาด
بلى إن ربه كان به بصيرا.
พึงรู้เถิดว่าแท้จริงพระเจ้าของเขาทรงสอดส่องเขาอยู่เสมอ
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
ข้าขอยืนยันการสาบานด้วยยามตะวันยอแสงและด้วยกลางคืนที่มันรวมให้ชุมนุมกัน และด้วยดวงจันทร์เมื่อมันเต็มดวงแน่นอนพวกเจ้าจะต้องเผชิญสภาพหนึ่งหลังจากอีกสภาพหนึ่ง มีอะไรเกิดขึ้นแก่พวกเขาพวกเขาจึงไม่ศรัทธา และเมื่ออัลกุรอานได้ถูกอ่านให้พวกเขาฟังพวกเขาก็ไม่สุญูด
بل الذين كفروا يكذبون أعلم بما يوعون.
แต่ตรงข้ามกัน พวกปฏิเสธศรัทธานั้น พวกเขาไม่ยอมศรัทธา และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเขาปิดบังไว้
فبشرهم بعذاب أليم.
ดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงแจ้งแก่พวกเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวด
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย สำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลการตอบแทนอย่างไม่มีสิ้นสุด